ตอนนี้ ครับ ว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นที่ภาคอีสานเป็นจังหวัดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ใครๆก็อาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่ง เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะคะก็เป็นประสบการณ์ตรงที่ได้พบเจอมากับตัวเอง ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว ทุกคนคะ ทุกคนเชื่อเรื่อง พิธีเปลี่ยนชีวิตไหมคะ
อืม เปลี่ยนชะตาชีวิตอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้นะคะ เรื่องมันเกิดจาก ตัวเราเนี่ยได้ฝันในคืนคืนนึง ก็คือว่าเรานะคะ ได้ฝัน ว่าเราอยู่ที่บ้านของเราเองแต่สภาพได้เปลี่ยนไป
อือหืออือหือ
เป็นจากที่เป็นบ้านปูนสวยงามกลายเป็นเหมือนบ้านไม้หลังเก่า
อืม
ๆแต่สิ่งแวดล้อมตรงนั้นคือบ้านของเราแต่ อยู่ๆกลายเป็นบ้านไม้ที่ ถ้าเกิดบ้านคนไทยสมัยก่อนมันจะมีเสาหลัก แบบเสากลางบ้านใช่ไหมคะ
อือหือ
แล้วทีนี้เหมือนกับเราไปนั่งเล่นตรงนั้น อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนแก่คนหนึ่งเขาเป็นผู้หญิง
อืมอืม อืม
ท่าทางเขาไม่ได้ดูแบบน่ากลัวแต่เขาเดินมาเหมือนมาสะกิดไหล่เรา
อืมอืม
เขาเนี่ยมาสะกิดไหล่เราแล้วเขาก็ถามว่าหนู มาทำอะไรที่นี่
อืม
ซึ่งในฝันอะหนูก็ตอบไปว่า อันเนี้ยเป็นบ้านของหนูนะทำไมหนูถึงจะอยู่ไม่ได้
อืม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 
แล้วเหมือนกับว่า เขาก็มองแบบเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็มองแบบจ้องมาที่เราเฉย
อืม
ๆสักพักเขาก็ถามเราว่า เนี่ย ถ้าเกิด อยากได้โชคอะ เดี๋ยวจะให้นะจะขออะไรก็ได้แต่ อีก3 วันเดี๋ยวยายจะมาขอคืน หลังจากนั้น
อืม อยากได้โชค
เหมือนกับ
อืมอืม
ใช่ เขาว่าบอกว่าอยากได้โชคไหม ถ้าเกิด อยากได้โชคเขาจะให้ แต่ อีก3 วันเขาจะมาขอคืนแต่ว่า
มาขอคืนอืมอืม
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะขออะไร ซึ่งเรา คือเราอะตอนเป็นเด็กเราก็อยากได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยตอบกลับไปว่า ถ้าเกิดสมมติว่า ให้หนูจริงๆหนูก็เอา
อืมอืมอืม
ใช่ประมาณนั้นแล้วหนูก็เลยตอบตกลงไปประมาณว่าแบบ ได้ค่ะหนูอยากได้แล้วทีเนี้ย เขาก็ยื่น ถุงถุงสักอย่างให้หนูเก็บไว้
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยรับมาแล้วยายเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดเอาไปแล้วไม่สามารถคืนได้นะแล้วอีก3 วันเดี๋ยวยายจะมาเอาคืน
อืม
แล้วก่อนที่เขาจะเดินหายไปอะเขาหันมายิ้มแบบ ค่อยๆแสยะยิ้มอะเข้าใจใช่ไหมคะ
อืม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 
ใช่หนูก็รู้สึกว่าตอนเป็นเด็กอะมันก็ไม่ได้คิดอะไรแบบเออยายเขาก็ยิ้มให้ปกติอะ แล้วเหมือนเช้าวันนั้นหนูก็ตื่นมาใช้ชีวิตปกติจนผ่านไป3
อืม
วัน เหมือนทุกคนรู้จักคำว่าไหลไหมคะนอนไหลไปอะ
อ่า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 ก็คืออยู่ๆก็หลับแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
เหมือนวันนั้นเป็นวันที่สามหนูอะไม่ได้นอนฝันเลย แต่ว่าเหมือนหลับ เหมือนแค่หลับเฉยๆหลับไปเลยอะ
อืม
จนกระทั่งเหมือนเริ่มเย็นแต่ว่าตัวเองอะนอนไม่ตื่น ก็เลยมี ก่อนจะตื่นอะ เหมือนกับมีคนมาเรียกเราได้ยินแค่เสียงนะแต่เราไม่ได้ฝัน
อืม
เราแค่ได้ยินว่า มีคนมาเรียกชื่อเราตื่นนะตื่นตื่นตื่นแบบ ให้เราตื่นแต่เราไม่รู้สึกตัว
อืมอืม
แล้วทีนี้เหมือนเราจะมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือตอนเย็นเราก็เลยถามย่าว่าแบบ เอ๊ะทำไมเราถึงตื่นตอนนี้เพราะว่าปกติเราจะตื่นเช้า
อืม
แล้วทีนี้ย่าก็เลยบอกว่าเนี่ย เรียกแล้วทั้งวันแล้วแต่ไม่ลุก
อืม
แล้วคือจริงๆอะเขากลัวจนเขาอะทุกคนรู้จักพ่อครูตามหมู่บ้านใช่ไหมคะแบบพ่อหมออะ
อืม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 
อ่าใช่ค่ะหมู่บ้านนี้มันจะมีความเชื่อเรื่องหนึ่งว่า ถ้าเกิดใครเป็นแบบเนี้ย จะเรียกให้พ่อหมอมาดู
อืม
ใช่ใช่ค่ะหมอผีประจำหมู่บ้านทีนี้เหมือนกับ
อืมอืม
เขาอะบอกว่าเขาอะถามเราว่าสายสิญจน์ที่แขนอะไปเอาที่ไหนมา
อืม
หนูก็เลยตอบเขาว่าแบบ เอออันเนี้ย หนูไปวัดแล้วตอนนั้นหนูได้มาแล้วเหมือนพ่อหมอเขาก็ทักว่าแบบ
อืม
อันเนี้ยไปตัดออกนะเพราะมีคนตามจากอันนี้อยู่
อืม
เหมือนแต่ว่าตอนเด็กอะหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็แค่บอกว่าแบบ ทำไมคะแค่สายสิญจน์ปกติก็ใส่เพราะแบบใส่กันผี
อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดสายสิญจน์ทั่วไปอะอันเนี้ยมันกันมันไม่ได้กันผีอันนี้คือมีคนตาม
อืม อืม
แล้วเหมือนกับเขาก็พูดขึ้นว่า ได้ไปตอบตกลงให้อะไรใครไหมทำไมเขาถึงตามจะเอา
อ๋อ
หนูก็เลยบอกว่าแบบ หนูฝัน แต่ว่าหนูอะตอบตกลงไป
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดอยากมีชีวิตรอดจะต้องเข้าพิธีนะไม่งั้นน่ะไม่เกิน3 วัน
ไม่เกิน3 วันทำไมอะ
ก็คือไม่เกิน3 วันหนูก็จะต้องไหลไปแบบเนี้ย
อ๋ออืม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 
ทีนี้เหมือนรอบแรกใช่ไหมคะเขาทำพิธี พิธีที่เขาทำอะเหมือนเขาจะมีหุ่นเหมือนหุ่นคนอะค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้เขาก็จะให้เราอะ เขียนชื่อเราลงไปแล้วก็เอาผมหรืออะไรก็ได้ของเราอะใส่ไปกับหุ่น
อ่า
แล้วทีนี้ก็เขาก็เอาไปทำพิธี เหมือนกับว่าถ้าเกิดทำพิธีเนี้ยได้ก็คือการขอแลกเปลี่ยนชีวิตเรา
อืม
แต่ว่าเหมือนรอบแรกทำอะแล้วมันไม่สำเร็จ
อ่าฮะ
ทีนี้เหมือนเขาจะเอาเราให้ได้เพราะเราเป็นคนไปตกลงไว้
อืมอืม
ทีนี้ ก็เลยต้องทำรอบสองทีเนี้ยเราอะต้องเข้าเองไปกับพ่อหมอแล้ว
อืม
เหมือนกับเขาให้เอาพวก ธูปเทียนที่เหมือนคนตายอะค่ะ
อืม
เขาก็ธูปเทียนเหมือนของคนตายอะให้เราถือแล้วเขาก็มัดสายสีเหมือนคนตายเลย
อืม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 
แล้วเหมือนเขาก็ทำพิธี ทำพิธีแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงกำหนด ที่แบบเขากำหนดว่า ถึงเวลานี้จะต้องนำหุ่นไปฝังดิน
อืม
แล้วเหมือนก่อนจะฝังดินอะพ่อหมอก็จะสวดอะไรสักอย่างก่อนแล้ว พ่อหมอก็จะบอกว่าเด็กชื่อนี้ชื่อนี้อายุเท่านี้ หรือว่าผู้หญิงคนเนี้ยได้ตายไปแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่ายังจะกลับมาเอาชีวิตมันอีกมันไม่มีให้มึงแล้วอันนี้ขออนุญาตกลับคำหยาบนะคะ
อืมๆๆ
เขาก็จะพูดในศัพท์ของเขาว่าแบบ อีผู้หญิงคนเนี้ยมันตายไปแล้วนะ มึงมาเอามันไปแล้วมึงไม่ต้องกลับมาเอาอีก
อืม
แล้วถ้าเกิดมึงกลับมา อาจจะเป็นมึงเองที่ต้องกลับไปแต่ กลับไปแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
แล้วซึ่งเหมือนพอจบพิธีนั้นปั๊บ พ่อหมอเขาจะให้ตะกรุดมาอันนึง
อือฮึ
มันจะเป็นตะกรุดเหมือนกับของคนสมัยก่อนนะคะเหมือนที่พระทำให้อะ
อาๆๆ
มันจะเป็นอะไรเลยเขาจะให้เราห้อยคอไว้
อืมๆอืม
แล้วทีนี้เขาบอกว่าห้ามพูดชื่อตัวเองในบ้านเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าเราอะได้หลอกว่าเราตายแล้วเราทำพิธีแล้วถ้าเกิดเราพูดมันจะกลับมาใหม่
อืม โอ้
ใช่ทีนี้หนูด้วยความสงสัยใช่ไหมคะหนูก็เลยถามว่าเขาเป็นใครทำไมเขาถึงอยากกลับมาเอาหนูไปด้วย
อืมอืม
เหมือนพ่อหมออะเขาบอกว่า คนเนี้ยเป็นคนที่ตายอยู่บ้านหลังนั้นมาก่อน
อาอืมๆๆ
แต่ว่าเหมือนเขาอะอายุเยอะแล้วเขาตายตรงเสาที่เราไปนั่งเล่นในฝัน
อา อาๆๆๆ
ซึ่งเสาสมัยก่อนอะเสาแบบพวกหลักน้ำมันอะมันจะมีคนตายใช่ไหมคะ
อาๆๆๆ
ทีเนี้ยหนูก็ไม่รู้หนูก็เลยถามไปเขาก็บอกว่า หนูก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนก็เลยไปเล่าให้ที่บ้านฟังแบบหลังจากจบพิธีไปว่าแบบเจออะไรมาบ้าง
อืม
แล้วเหมือนทีนี้เขาก็พาไปไหว้เสาอะค่ะ
อือฮึ
แล้วเหมือนพอไหว้เสร็จตอนกลางคืนอะเราก็กลับมาฝันแบบเดิมเลยบ้านหลังเดิม
อือฮึ
เขาก็บอกว่า เราอะได้ทำตามสัญญาแล้วก็คือให้คืนเขาไปแล้ว
อืมอืม
ก็คือให้คืนในพิธีไปแล้ว แล้วพอ
อือฮึ
เขาก็พูดกลับมาว่าถ้าเกิดอยากได้โชคอีกให้มาขอใหม่
อืม
แต่ซึ่งอันนี้ตอนนั้นด้วยความที่เด็กหนูก็ไม่รู้ว่าได้โชคอะไรเพราะว่าตอนนั้นอะยังไม่มีอะไรเลย
อืม
เหมือนกับ แค่มาพูดให้หนูกลัวเฉยๆพอ
อือๆๆ
หลังจากที่ไหว้คืนนั้นตื่นใช้ชีวิตทั่วไปเสร็จอะ ก็จะเจออะไรที่มันแปลกๆเช่นแบบ เวลากลับบ้านแบบตอนเย็นๆอะหมู่บ้านสมัยก่อนมันจะเงียบใช่ไหมคะ
อืมๆ
แล้วมันจะมีความแบบบ้านทรงไทยบ้านไม้บ้านใต้ถุน
อืม
เหมือนเราอะจะชอบ เราชอบนั่งเล่นบนบ้านแต่ชอบสอดตาลงไปใต้ถุนอะ
อือฮึ
ใช่แล้ว
อือๆๆ
จะชอบเห็นแบบคนแก่มานั่งคุยกันแบบข้างล่างใต้ถุนอะ
ฮะ เห็นหลายๆคนเลยอย่างงี้เหรอ
เห็นแบบบางทีก็จะเห็นแบบว่า มีคนแก่เหมือนมานั่งคุยกันล้อมวงอะ
อื
แล้วทีนี้แบบหนูตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าแบบเพื่อนยายหรือเปล่าแต่ทำไมไม่เคยเห็นหน้า
อืม
ก็ไม่กล้าลงไป ทีนี้พอย่ากลับมาจากแบบขายของกลางคืน
อืม
หนูก็ถามเขาว่าแบบ เฮ้ย ย่าอันนี้แบบ เพื่อนยายเหรอหรือว่าเพื่อนย่าเขาก็บอกว่าใครไม่มีนะ
อืม
หนูด้วยความที่แบบกลัวมากๆอะเพราะหนูเป็นคนที่กลัวผี
อืม
ก็จะแบบ ชอบเดินไปถามพ่อหมอเพราะว่าบ้านจะแบบติดๆกันไม่ได้ห่างกันมาก
อ่าอ่าอ่า
หนูก็จะชอบไปแล้วก็ถามว่าแบบ พ่อหมอคะที่เจอมาอันเนี้ยใช่หรือเปล่าใช่ ghost ไหม
อืม
พ่อหมอก็จะตอบตลอดว่า ถ้าเกิดมันใช่ที่มึงเห็นมันก็ใช่เพราะว่า แลกเปลี่ยนแล้วอะไรก็ไม่เหมือนเดิม
โอ้อืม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 เข้าใจละ
ซึ่ง สมมติ ว่าเราตอนเด็กจาก ช่วงอายุ 10 ปีเนี่ย
อืม
เราไม่เคยเห็นผีไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
อืม
แต่พอทำพิธีปั๊บเราก็จะเริ่มเห็นเริ่มได้ยินเสียงเริ่มรู้สึกถึงกลิ่น
อืม อืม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 
มันจะแล้วแต่ว่า ครั้งนั้นอะเราจะเจอในแบบไหน
อืมอืม
ซึ่งพ่อหมออะเคยบอกแล้วว่าตะกรุดอะถ้าเกิดให้ไปอะอย่าหายนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดหายอะมันจะเป็นลางไม่ดี
อืม
พยายามรักษามากๆแต่ด้วยความเด็กใช่ไหมคะก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ให้ใส่พวกตะกรุดอาบน้ำหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
ก็โอ้โหใส่ตะกรุดอาบน้ำรอบนึงแล้วเหมือนพ่อหมอบอกว่าเสื่อมแล้วใช้ไม่ได้
อืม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 
ก็คือถ้าเกิดเราจะไปขอใหม่มันก็ไม่ได้เพราะว่าทำพิธีแค่รอบเดียว
อืม
หลังจากนั้นก็ เราก็จะฝันแปลกๆหรือว่าเห็นอะไรที่มันแปลกๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อืมอืมอืม
ๆใช่ค่ะมันก็จะเป็นแบบเรื่องราวแบบ ghost ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่ายกมาแค่เรื่องเดียวคือเรื่องพิธีนี้
อืมอืม
ค่ะ ก็เรื่องพิธีก็มีในเรื่องคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมอืมโอเค ถามนิดนึงคืออยากรู้นี่มีน้องบอกอยากถามเหมือนกันน่าจะคำถามเดียวกันไหมไม่รู้นะคือพี่อยากรู้ว่าทุกวันนี้ยังเห็นอะไรอย่างนี้อยู่ไหม
เอาที่แบบล่าสุดแล้วน่ากลัวเลยไหมคะ
อืมยังเห็นไหมยังมีไหม
มีค่ะ
อืมเห็นแบบ พอเล่าเป็นแบบนิดนึงได้ไหมเห็นเป็นแบบไหนอะแบบเป็นตัวเป็นตนเลยมาแบบเป็นเงาเงาหรือยังไง
ถ้าเกิดล่าสุดที่เห็นแล้วน่ากลัวก็คือจะเป็นคนนั่งหันหลังให้
อ่าฮะ
แต่ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงตีสองตีสามแบบเหมือนเราจะลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วเหมือนที่บ้านอะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงหน้าห้องน้ำ
อ่า เออ
แล้วมี
เออ
มีคนนั่งอยู่หน้าท้ายมอไซค์อะแล้วหันหลังให้เรา
อ่าฮะ อ่า
ใช่แล้วทีนี้แบบ
อ่า
ด้วยความที่กลัวก็ใจกล้าค่ะก็อยากเข้าห้องน้ำก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ
อ่า
ปั๊บก็ออกมาอ้าวไปไหนวะ
อ่า
ก็แค่รู้สึกว่าอ้าวแล้วคนเมื่อกี้ล่ะแล้วใครมานั่งหลังรถฉัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ อันเนี้ยเขาเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ได้จัดพิธีบวงสรวงทำบุญให้เขาแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเขาเคยเป็นเหมือนบรรพบุรุษที่ตายตรงนั้นไปแล้ว
อืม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 โอเคโอเค ก็ต้องบอกว่าสรุปได้ว่าเรื่องราวของน้องเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าหลังจากการทำพิธีกรรมในวันนั้นชีวิตของน้อง •หมาเด็กเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจนณปัจจุบันเนาะก็ยังเจอเรื่องราวแปลกๆนะฮะหลอนๆแบบนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าเรื่องราวนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้น้องก็กล้าที่จะมาเล่าให้กับพวกเราทุกคนได้ฟังเอาเป็นว่าเราขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยครับ